จ้า พ้อกันตอนบ่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศมีลมสิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมแปลงข้าวเหนียวหอมนางนวลหนักคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิล้มบ่เนาะค่ะ กะบ่ล้มคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งกอเพิ่นค่ะ แข็งแรงค่ะพี่น้อง ทรงกอตั้งตรง บ่ล้มค่ะ หอมนางนวลหนักค่ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีค่ะพี่น้อง หอมนางนวล มานแล้วค่ะ สิเก็บเกี่ยวอยู่เดือนพฤศจิกานี่ค่ะ ล่ะค่ะพี่น้อง พร้อมข้าว กข 6 เฮาค่ะพี่น้อง เป็นข้าวต้นสูง แต่บ่ล้มค่ะ ให้ผลผลิตกะสูงคือกันค่ะพี่น้อง เป็นข้าวที่หอม อ่อนนุ่มค่ะ ลมมาแล้ว แต่กะบ่ทันล้มคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง หอมนางนวลหนักค่ะ ข้าวนาปี ต้นสูงอยู่ที่ 170 ถึง 180 ค่ะพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวพันธุ์เก่าแก่ พันธุ์พื้นเมืองค่ะ ทุกมื้อนี้เริ่มหายากหลายพี่น้อง เป็นตาเอาพันธุ์มันไปเฮ็ดไว้อยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นข้าวที่กินแซ่บ แล้วก็ให้ผลผลิตสูง เป็นข้าวที่หายาก มันหายสาบสูญไปโดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ยังอนุรักษ์ไว้ เฮ็ดไว้ให้มันมีคือเก่าค่ะ หอมนางนวลหนัก ข้าวพันธุ์พื้นเมืองเก่าแก่ค่ะพี่น้อง ลมวองวอง เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ แต่ก็ยังหอมนางนวลเฮาก็ยังยืนต้นคือเก่า กอใหญ่ การแตกกอดีค่ะพี่น้อง รอแต่ชมหมากมันล่ะบาดหั้น บ่ล้มค่ะพี่น้อง เฮ็ดมานี่บ่ล้ม เพราะว่ากู้ข้าวเขาแข็งแรงค่ะพี่น้อง หอมนางนวลหนักค่ะ ค่ะ เอาจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีค่ะ